คำท้าจากแอดมินเนียนหรือใครบังอาจมาท้าผม ไอคุณ GM คุณคือใครคุณบังอาจมาท้าผม โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีคำท้าจากแอดมินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นแอดมินคนไหนนะก็น่าจะเป็น ไม่รู้สิก็นะครับผมเขาได้ท้าผมมานะครับผมคือนี่เลยนะครับผมเป็นชุดเอ้ยไม่ใช่ชุดสิเป็นหัวใหม่นั่นเองครับผมที่ยังไม่เข้ามาเซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู <coughs> ขออภัยด้วยนี่นะครับผมคำท้าจากแอดมินนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับนี่คือคำท้าจากแอดมินขอแสดงความยินดี เดี๋ยวผมขอทำเสียงแบบเจมแล้วกัน นี่คือคำท้าจากแอดมิน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นี่คือคำท้าจากแอดมิน <laughs> ไม่ใช่ละโอเคผมพูดเสียงธรรมดาดีกว่านี่คือคำท้าจาก GM ขอแสดงความยินดีคุณได้รับไอเทมใหม่ล่าสุดก่อนใครนี่คือแบบฟอร์มก็คือทรงผมนั่นเองที่ยังไม่เข้าเกมนะครับผมใส่แล้วจะหล่อใส่แล้วจะเทพว้าวใส่แล้วจะเมพว้าวเอ้ยใส่แล้วจะเทพ <laughs> ใส่แล้วจะดูดีมีสไตล์แบบพระเอกอนิเมะว้าวกดเข้าไปเลยนะผมนี่นะทรงผมเหมือนใครนะ คุณนะ คนนี้หรือเปล่าเนาะไม่น่าใช่หรอกหน้าตาโหดขนาดนี้ ต้องหน้าตาแบบหวานๆเนาะหวานๆนี่เลยแม็กซิม เป็นไงหน้าตาจิ้มลิ้มป่ะแม็กซิมกับหัวอนิเมะครับผมนี่เลยเฮ้ยเหมือนนะเหมือนกับไอ้คนเนี้ยหล่อๆหน่อยอ่ะ <laughs> เขาชื่ออะไรนะชื่อแอดอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะครับว่าสำหรับหัวนี้นะครับมันกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมยังไม่มีนะก็ตอนนี้ก็มีแอดมินนะครับผมส่งมาให้ผมรีวิวนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยนะผมที่กำลังจะลงคลิปตามมาอีกคนนะครับผมประมาณ200กว่าคนนะครับผมที่ได้สำหรับหัวนี้นะก็ ถ้ามันมาแล้วทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยหัวนี้นะครับผมเหมือนกับคนที่เป็นต้นแบบอ่ะถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะหล่อเท่ เดี๋ยวเรามาดู reaction ของคนในเซิร์ฟดีกว่าว่าผมเอาหัวนี้มาจากไหนนะเพราะว่ายังไม่มีใครรู้จักเลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ชุดนี้ไปนะครับผมมันจะได้เหมือนกับ คนนี้ครับผมไม่มีแว่นตาสีแดงอะดิผมไม่มีตาสีแดงอะเดี๋ยวผมใส่แว่นตาก่อน ถ้าผมใส่แว่นตาไปมันจะเหมือนมะลิกิ้งกองมากเลยนะ เท่ปะ ไม่เอาไม่คือ เนี่ยมันเหมือนแว่นมะลิงกิงกองอะ แล้วมันเหมือนทรงมะลิงกิงกองเหมือนเลยไม่ขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ ขอใส่ไม่ใส่แล้วกันนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มไปแล้วก็ถามนะครับว่าเขามีหัวนี้กันหรือเปล่าหรือว่ารู้จักหัวนี้กันไหมนะครับนี่หัวนี้เลยเดี๋ยวทำการสุ่มนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
One eternity later.
ศูนย์ เอ๊ะเข้ามาได้ไงวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
ยังไม่นอนอีกเหรอครับเนี่ย
ยังพอดีเรามีอะไรจะถามอ่ะ
ครับผม
นายเห็นหัวที่เราใส่ไหม
เห็นครับอุ้ยไปเอามาจากไหน
นาย <laughs> นายไม่มีละสิไม่มีใช่ไหม
เฮ้ย ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ก็แบบว่า <clears throat> มันเป็นของแรครับคือ
ใช่เหรอ
เคยเห็นไหมเคยเห็นหัวนี้ไหม
ไม่เคยเห็นแต่ใน TikTok
อ๋อเคยเห็นใน TikTok ใครคนดังใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยคนดังว่ะเฮ้ยแกรู้จักหัวนี้ไหมหัวนี้เขาชื่อว่าอะไรหัวนี้
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
ก็เห็นดูกัน ก็คิดว่าเขาลงมอดก็เลยไม่ได้สนใจ
อ๋อมันไม่ใช่มอดครับอันนี้ของจริงทรงผมนี้คือทรงผมอัตโตะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวมันก็เข้ามาแล้วรอซื้อได้เลย
แล้วพี่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
<laughs> โอ้โหแม่งเสียง พอดีผม เป็นลูกพี่อัตโตะครับ รู้จักอัตโตะไหมพ่อผมชื่ออัตโตะ
อ๋อ รู้จักครับ
เออ
GM
ใช่ใช่ใช่รู้ไหมเขาพูดว่าอะไรก่อนให้หัวนี้มา
อืม ไม่รู้ครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ
GGM G GM อาโตใส่อยู่นะครับ
เอ้ยใช่ไหมแอตโตะก็ใส่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีไม่กี่คนหรอกที่มีอะเพราะว่าหัวนี้เป็นหัวแรใช่ใช่ใช่
โคตรหล่อโคตร
เอออยู่แล้วหล่อจริงหล่อเหมือนคนใส่อะหล่อเหมือนคนผลิตอะหล่อเหมือนเจ้าของอะ
ใส่ ฝากไว้บอก GM ด้วยนะครับว่าในตู้เอาของออกมาหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าลงไปมีแต่ M500
<laughs> เดี๋ยวบอกพ่อให้เดี๋ยวบอกพ่อให้ครับ
โอเคครับฟาร์มสามเมืองได้กระบองกับ M500ครับ ดีสุดๆเลยครับ
<laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
ดี
ผมก็ได้เหมือนกันก็ชุดก็หัวนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีใคร รู้จักนะครับผมว่าเป็นหัวใหม่เลยที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับก็นี่เป็นประมาณนี้เลยนะเป็นหัวของแอดมินอัตโตนั่นเองนะผมขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเหมือนมาสำหรับผมนะว่ามันเหมือนนะครับ ถ้าใครรู้จักแอตโตก็นั่นแหละนะมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับเอ้ยเอ้ยมีคนเชิญมาว่ะ
เป็นแล้วอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ของเรา เล่นเลยครับ
โอ้ยเสียงหล่อจังเลยอะเธอบัญชีอะไร ฉันจะโอน
เอ้ยว่าแต่นายรู้จักหัวผมทรงนี้ปะ
เคยเห็นไอจีเอ็มมันทา
ฮะ
เอ้ยทรงผมนี้เอามาจาก
ไม่เคย
<laughs> เอาไม่เคยแล้วเมื่อกี้พูดว่าพูดถึง GM ทำไมอ่ะ
เหมือนทรงผม GM ไง
อ๋อเหมือนทรงผม GM เหมือนปะหล่อปะ
ไม่อะขี้เหร่
<laughs>
เราแพ้ผมขาว
ผมขาวเหรอ
ใช่งอกใกล้ตายอะไรอย่างนั้นอ่ะแพ้
รีบไปก่อนเลยรีบไป
พี่หนูไปเปลี่ยนตัวละครพี่
อันนี้เหรอหัวนี้เหรอ
เออเนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อด้วยเราชอบดูเนินอก
อ่า <laughs>
อืมโอเคไปกดกดแค่นั้นแหละ
อ่ะถอดเสื้อ
แล้วทรงผมมันมาจากไหนอะทำไหน
อ่าคือแบบว่าผมเป็นลูกของพ่ออัตโตะครับ
<laughs> เอาดี
ใช่ผมเป็นลูกของอัตโตะครับรู้จักไหมเจมอัตโตะ
ก็ไอ้นั่นแหละก็ถึงบอกว่าเหมือน GM ไง
ใช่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 พ่อผมเอง
เออแล้วไม่เฉลยอ่ะ
พ่อผมเองพ่อผมเองก็นะครับผมก็ <laughs> ทรงผมใหม่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีคนรู้จักนะครับผมดีแล้วที่ผมไม่ได้อัพคลิปตอนที่มันได้แรกๆนะผมเพราะไม่มีใครรู้จัก ก็ตอนนี้นะครับผมก็มีไม่กี่คนนะผมที่จะได้ทรงผมนี้นะผมแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมทรงผมนี้ก็เอามาขายแล้วนะฮะก็รอได้นะผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมมากดซื้อด้วยนะครับผมน่าจะขายไม่แพงนะครับผมน่าจะเป็น top up มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ